มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิ่ลกับ NewsToon 29 มกราคมนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แฟนนิวคาสเซิ่ลใครชอบข่าวนิวคาสเซิ่ลอย่าลืม กดกระดิ่ง อัปเดตข่าวก็จะได้เข้ามาอัปเดตกันที่นี่ ข่าวนิวคาสเซิ่ลกับ NewsToon นะครับ เมื่อวานนี้แข่งกระชับมิตรที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็คือเจอกับเอติฮัดคลับนะก็บุกไปเอาชนะ 1-2 นะครับ เห็นมีข่าวว่าเคียรันคลาร์กนะไปกระทบกระทั่งมีปัญหากับนักเตะอีกฝ่ายนะก็ต้องมีการเคลียร์กันออกมา <laughs> แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับลันแซงแม็กซิแมงนะครับยิงประตูได้นะครับประตูแรก แล้วก็อีกลูกหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นไลน์เฟเซอร์นะคือน่าจะไม่ได้มีถ่ายทอดสดนะครับ เพราะว่าผมเห็นไฮไลท์อ่ะที่คู่นี้เตะกันเนี่ยมาจากมือถือนะมาจากมือถือคนที่เข้าไปดูในสนามแล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยที่นิวคาสเซิลเนี่ยไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายนะทั้งท่องเที่ยวทั้งซ้อมนะครับทั้งอยู่กับแฟนบอลนะครับแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็นักเตะบางคนก็ซ้อมอยู่กับทีมแต่ว่าไม่ได้ลงแล้วก็ส่วนตอนชนะเนี่ยก็มีคำพูดคล้ายๆเดิมแหละนะประมาณว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ได้ชัยชนะมาแล้วก็เกมนี้ก็เอาชนะได้นะมันเหมือนเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับทีมนิวคาสเซิลโอเคเดี๋ยวผมอัปเดตข่าวเลยดีกว่าเนาะนะครับข่าวซื้อขายนักเตะนะครับที่หลายๆคนสนใจ วันนี้มีประมาณไม่กี่ข่าวนะครับเอาเป็นว่าเราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กันด้วยนะคนที่เข้ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับโดยลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับผมให้ tier 3นะเป็นนักข่าวจากเทเลกราฟนะฮะบอกว่านิวคาสเซิลใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับเอ็ดดี้เอ็นคีเทียอันนี้เป็นตัวรุกวัย22ของอาร์เซนอลนะครับสูง 175 คือตามข่าวเขาก็เขียนไปเยอะแยะมากมายแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็มีแค่น้ำผมก็เห็นเนี่ยแหละคือเนื้อจริงๆนะครับก็คือใกล้ที่จะเซ็นสัญญาค่าตัวไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อหรือจะยืมด้วยนะครับแล้วก็สายข่าวลุคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ต้องกรองนะเพราะว่าก็เห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับความลือนะข่าวลือก็คือบอกว่านิวคาสเซิลจะทุ่ม12ล้านดึงลินการ์ดเงี้ยสรุปก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยแมนยูเขาก็ตั้งค่าตัวไว้ที่12ล้านในการปล่อยยืมถ้าก็เกิดยืมเสร็จปั๊บแล้วก็หากรอดตกชั้นก็โดน12ล้านแต่สุดท้ายไม่ได้จ่ายตามที่ลุคเอ็ดเวิร์ดบอกนะครับก็ต้องบอกว่าก็ต้องกรองก่อนเนาะสำหรับข่าวนี้แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยคือเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าต้องการจะหนีตกชั้นทีมมีเงินแล้วก็สามารถซื้อนักเตะคุณภาพได้แต่การที่เชื่อมโยงกับเอ็นคีเทียที่ โอกาสในการลงสนามที่อาร์เซนอลก็ไม่ได้สูงอะไรมาก ผลงานก็ดูธรรมดา อันนี้ก็ต้อง กรองนะ เพราะว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่แบบ ยุคไมค์แอดลี่เหมือนฤดูกาลที่แล้วอะที่โจเซฟวิลล็อก มาแบบยืมตัว แล้วยืมตัวทำผลงานได้ดีจนต้องซื้อขาด มันไม่ใช่แบบนั้น อ่ะพองั้นหากเอ็ดดี้เอ็นคีเทียนะครับย้ายมา นิวคาสเซิลจริงตามที่ลุคเอ็ดเวิร์ดรายงาน ก็ต้องให้เครดิตเต็มๆนะดีลนี้ <laughs> อ่ะต่อมากันที่อันนี้ครับผมนะครับจากสถิติ แดนเบิร์นนะอันนี้คือผมก็เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสจะได้นะแดนเบิร์นเก่งหรือเปล่า เซนเตอร์อังกฤษวัย29สูง201เซนคนนี้ของไบรตันเนี่ย ก็คือมีข่าวค่อนข้างจะ เยอะขึ้นนะครับในช่วงหลังๆมาเนี้ย ก็คือว่าตอนแรกว่าจะจ่าย8ล้าน10ล้าน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น12ล้าน15ล้าน ถามว่ากองหลังเซนเตอร์คนนี้น่าสนใจสำหรับทีมนิวคาสเซิลไหม ได้มาจะยกระดับหรือเปล่า เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ คือแดนเบิร์นเนี่ย ถ้าใครเคยดูไบรตันมาบ้างหรือนิวคาสเซิลเจอไบรตันแล้วดูมาบ้าง ก็จะทราบเนี่ยว่านักเตะคนนี้ไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วอะไรมาก เซนเตอร์เล่นได้ขยับไปเล่นวิงแบ็กก็เล่นได้ เล่นฟูลแบ็กก็เล่นได้นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นกองหลังได้ครบดี ถามว่าความเร็วเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วอะไรมากเป็นสไตล์แบบสูงผอมโดดเด่นลูกกลางอากาศ คล้ายๆเวสเซอร์การ์ดของเลสเตอร์ที่เมื่อก่อนอยู่ซาอุตันจำได้ไหม แล้วก็เรื่องสกัดบอลการเข้าบอลดักบอล tackle intercept เนี่ย เป็นเซนเตอร์หรือว่าเป็นกองหลังที่มีสถิติ ค่อนข้างดีมากๆนะครับตั้งแต่สมัยเล่นแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เหมือนกับจะได้หมดด้วยนะครับทั้งบล็อกทั้งเข่าบอลดักบอล tackle intercept เคลียร์บอลค่าเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างสูงเลย ตอนแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพวกเบอร์มิงแฮมฟูลแลมวีแกนพวกนี้ คือมีสถิติที่โดดเด่นพอตัว แล้วพอย้ายมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเหมือนกับแบบ ค่าสถิติพวกนี้มัน drop ลงอาจจะเป็นเพราะว่าพรีเมียร์ลีกมาตรฐานสูงขึ้น แล้วก็ทีมเนี่ยก็ต้องมาเปลี่ยนแท็กติกในการเล่นนะครับเกรแฮมพอตเตอร์เล่นครอบครองบอล ball possession พวกนี้ แล้วก็โดดเด่นลูกกลางอากาศจาก ความสูงที่อยู่ที่ประมาณ201เซน ปัญหาแดนเบิร์นเนี่ย คือถ้าแบบไม่นับแค่ความเร็วนะเอาแบบแค่สถิติอย่างเดียวเนี่ย ก็คือเรื่องของการจ่ายบอลนะครับบางคนถามว่าเฮ้ย การจ่ายบอล มันจะ ส่งผลอะไรกับนิวคาสเซิลใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะเรื่องนี้ คือการจ่ายบอลของแดนเบิร์นเนี่ย คือตอนที่ผมไปดูสถิติมานะตอนที่อยู่ฟูลแลมเนี่ย จ่าย 68-70% ตอนที่อยู่เบอร์มิงแฮม 66% ตอนที่อยู่วีแกน 68-69% คือค่าสถิติในการจ่ายบอลพื้นฐาน basic การเล่นเนี่ย ถ้าไม่นับเกมรับนะครับก็ถือว่าเฮ้ย ก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะเหมือนพื้นฐาน ค่อนข้างจะมีปัญหาพอตัว บางคนถามว่าเฮ้ยแล้วตอนขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกเกรแฮมพอตเตอร์เป็นไงบ้าง ดีขึ้นมานะครับจากประมาณไม่ถึง 70% เนี่ยขึ้นมาเป็น 74-82% และหากเอามาเทียบกับทีม Newcastle เนี่ย สามารถเทียบกับใครได้บ้าง ฟราเบนชาเนี่ยครับ 66% จามาลเซล 77% ที่หลายๆคนบอกว่าหุ้ยจ่ายบอลขึ้นหน้าไม่ค่อยได้เลยนะครับจ่ายบอลแล้วบอลโดนตัดอะไรพวกนี้ ก็คือผลมาจากการจ่ายบอลนี่แหละ แล้วก็พรดาเมจ 76% คีรันคลาร์ก 79% เห็นไหมถือว่าไม่ต่างกันมาก แล้วหากกองหลังเนี่ย ต่อบอลจากหลังขึ้นหน้าไม่แม่น ก็เกรงว่าทีมเนี่ยจะโดนตัดบอลกลางสนามและโดนสวนเร็ว แล้วก็แดนเบิร์นเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์ไม่ใช่กองหลังที่มีความเร็วอยู่แล้ว อาจจะไล่ไม่ทันแล้วก็โดนประตูก็เป็นได้ ซึ่งตำแหน่งกองหลังเนี่ยสำคัญมากๆนะครับก็คือต้องจ่ายบอลให้แม่น หรือแม่นยำเกินกว่า 85% ยกเว้นเกมรับเนี่ยก็คือหากใครดูพวกทีมใหญ่มาบ้างเนี่ย ก็น่าจะทราบนะว่ากองหลังจะต้องครอบครองบอลดีจ่ายบอลแม่นขึ้นเกมด้วยเท้าได้ แล้วก็สถิติในการจ่ายบอลเนี่ยถ้าเป็นไปได้คือถ้าจ่ายบอลยาวไม่ดีเนี่ยก็ต้องแบบไม่เสียบอลง่ายๆจะต้องจ่ายบอลเท้าสู่เท้าได้แม่น นั่นแหละอันนั้นตามนั้นก็คือทีมเนี่ยเวลาแย่งบอลได้เนี่ยก็จะต้องบิวอัพเกมจากหลังขึ้นหน้า คือถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็ต้องแบบโยนบอลขึ้นหน้าเลยแล้วก็ให้แม็กซิแมงให้อามิรอนหรือคนอื่นๆเนี่ย ไปเก็บบอลแล้วก็ไปเล่นกันเองอันนั้นก็คือมีโอกาสที่จะ ไม่ได้โดนสวนง่ายเพราะว่าทีมก็ยังเล่นเกมรับอยู่แต่ถ้าว่าเกิดเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเล่นแบบบอลครอบครองบอล possession ขึ้นเกมด้วยเท้าเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหานะ แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่ทีมจะเอาแดนเบิร์นมาเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าในมุมผมนะ NewsToon นะครับ ก็เคยดูไบรตันมาประมาณหนึ่งแล้วก็ลองไปเอาสถิติ ของ เซนเตอร์ของไบรตันทุกคนมานะครับเชนดัฟฟี่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะอดัมเว็บสเตอร์นะครับอันนี้ก็อยู่ใน ค่ายของ CA b l e d นะครับที่เป็นค่ายเดียวกันกับ ทิปเปียแล้วก็คิดวูดนะคนนี้ก็ จ่ายบอลประมาณ 87% นะครับเกมรับก็ยอดเยี่ยม เป็น leader ของทีมได้นะครับ ส่วนอดัมเว็บสเตอร์นะครับคนนี้อายุน้อยสุดนะครับอายุ 27 เกมรับก็โอเคนะครับ การครอบครองบอลจ่ายบอลก็ประมาณ 86-87% นั่นแหละโดยประมาณ ส่วนกัปตันทีมของไบรตันอย่างเลวิสดังนี่ประมาณเกือบ 90% นะ แล้วก็เกมรับก็ดีนะครับไม่ได้ดีอะไรมากหรอกแต่ว่าก็ดีอยู่ นะครับ เชนดัฟฟี่เนี่ยจะดีเกมรับการจ่ายบอลก็โอเคอดัมเว็บสเตอร์ก็ไม่ต่างกันแต่ว่าเกมรับเป็นรองเชนดัฟฟี่นิดหน่อย คนที่จ่ายบอล สถิติน้อยที่สุดในบรรดานักเตะที่ว่ามาเนี่ยกองหลังของไบรตันเนี่ย ก็คือแดนเบิร์นนะครับเพราะงั้นก็น่าคิดนะว่าเฮ้ย ดีหรือเปล่านะครับแล้วแดนเบิร์นเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์สไตล์ cover ด้วยสไตล์ cover ของไบรตันเนี่ยก็คือเชนดัฟฟี่นะ เพราะงั้นก็มารอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าสรุปแล้ว แดนเบิร์นจะได้ย้ายมาสู่ทีมนิวคาสเซิลหรือเปล่า หากกองหลังครอบครองบอลดีจ่ายบอลแม่น บิวอัพจากหลังขึ้นหน้า แล้วก็เสียบอลยาก ทีมก็มีโอกาสที่จะครองเกม คุมเกมได้แต่ถ้าเกิดว่ากองหลังจ่ายบอลพลาดง่าย อาจจะ โดนสวนแล้วก็อาจจะโดนประตูก็เป็นได้นะครับ <laughs> ถ้าได้มายังไงทุกคนก็ต้อง support อยู่แล้วนะ หลายๆคนคิดว่าดีได้ดีกว่าไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าได้ก็ต้อง support นะครับก็น่าจะเห็นคล้ายๆกัน แดนเบิร์นเพื่อนๆคิดเห็นยังไงตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะใครเคยดูมาบ้างนะครับอันนี้คือเป็นสถิตินะผมก็เอามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความเห็นกับทุกท่าน ต่อมาก็ผมข่าวที่4นะครับ วันนี้มีไม่กี่ข่าวหรอก <laughs> เป็นวันที่ข่าวน้อยมากๆนะครับ โดยโดมินิก คาเวเลวินนะครับกองหน้าวัย 24 ชาวอังกฤษของเอเวอร์ตันนะครับคนนี้สูง 189 เทเลกราฟนะครับโดยจอห์นเพอร์ซี่เจสันเบิร์ดแล้วก็แซมวอลเล่นะครับเขาก็รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า นิวคาสเซิลได้ติดต่อไปที่เอเวอร์ตันเพื่อขอซื้อโดมินิก คาเวอร์เลวินแต่วงเล็บนะว่าเป็นการเข้าไปพูดคุยเบื้องต้นในการเจรจานะยังไม่ได้มีการ ยื่นค่าตัวแบบเป็นทางการให้กับเอเวอร์ตัน แล้วก็เลวินเนี่ยก็คือเป็นที่ต้องการของนิวคาสเซิลมาตั้งแต่ ตอนที่ทีมงานใหม่ของนิวคาสเซิลเนี่ยมาตั้งแต่แรกๆเลยประทับใจมากเป็นคนอังกฤษได้ homegrown ก็คือถ้าว่าลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้เปรียบ แล้วก็นักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ยาวนะแล้วก็บาดเจ็บปั๊บกลับมาอีกทีต้นปี ก็คือเดือนมกรานี่แหละ ลงสนาม 90 นาทีเต็ม 3 เกมล่าสุดเลย ให้กับเอเวอร์ตันเนี่ยก็คือมีแพ้ไบรตัน 2-3 แพ้นอริช 2-1 แล้วก็แพ้วิลล่า 0-1 ก็คือเลวินเนี่ยยิงไม่ได้เลย ก่อนเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นดีมาก ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน จะได้มาร่วมทีมหรือเปล่า แต่ถ้าได้เนี่ยผมค่อนข้างเชียร์ในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะรอให้นักเตะแบบ กลับมาเรียกฟอร์มก่อนนะครับอยู่กับเอเวอร์ตันแล้วก็ช่วงซัมเมอร์เนี่ย เป็นช่วงที่ เรื่องของการซื้อขายเนี่ยก็คือจะไม่ได้โดนกดโดนโกงเหมือนช่วงตลาดรอบนี้ แล้วก็ตลาดเนี่ยใกล้จะปิดแล้วด้วยนะครับรอให้นักเตะเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มอีกครั้ง ค่อยซื้อช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับก็ไม่ได้ อะไรนะเพราะนักเตะนี่ก็ไม่ได้อายุน้อยไม่ได้อายุเยอะนะครับอายุประมาณ24ประมาณ23 24นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้นะ เอา คริสวูดนะครับมาเป็น backup นะมาเป็นเอาคริสวูดเนี่ยมาเป็นแบบตัวแข่งแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศ ส่วนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยแกก็เล่นลูกกลางอากาศดีอยู่แล้ว แล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยยกเว้นตัวสูงเนี่ย แกก็มีความเร็วด้วย ผมว่าเป็นสไตล์ที่น่าสนใจนะ คาร์ลัมวิลสัน เป็นประเภทหาช่องยิง ส่วนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยหาช่องยิงแล้วก็ได้ลูกกลางอากาศด้วย ส่วนคริสวูดนี่จะเก่งลูกกลางอากาศเป็นพิเศษ หากมีกองหน้า 3 คน คาร์ลัมวิลสันคริสวูดโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ในฤดูกาลแน่ โอ้โห ผมว่านิวคาสเซิลน่าจะ โหดเหมือนกันนะ ใครลงก็ได้นะคริสวูดก็ใช้ได้นะสถิติก็ไม่ได้เลวร้ายก่อนย้ายมา คาร์ลัมวิลสันเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นกองหน้าที่ดีสุดของนิวคาสเซิลตอนนี้ ส่วนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินสามารถเป็นอนาคตของทีมได้ หากว่าได้ตัวปั้นเกมดีๆเนี่ย เชื่อว่าน่าจะยิงถล่มทลาย แต่บางคนก็บอกว่าโหอยู่เอเวอร์ตันก็พลาดจังหวะง่ายๆก็เยอะ มันก็ไม่แปลกนะครับ จริงๆ พวก นักเตะจากทีมใหญ่เนี่ยเขาก็พลาดโอกาสทองกัน เป็นหลักสิบกว่าครั้งทั้งนั้นเนี่ย การที่เลวินได้โอกาสทองแล้วพลาดบ้าง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ อ่ะส่วนต่อมาครับผมข่าวสุดท้ายแล้ว เป็น ภาพจาก น่าจะเป็นเอเย่นของนักเตะนะเขาก็ถ่ายรูปนี้มานะครับ ก็คือเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าตรวจร่างกายอ่ะ ทางบรูโน่กีมาเลส นักเตะที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลนะครับ จะได้ย้ายมาในค่าตัวแถวๆ52 ล้านยูโร อ่ะล่าสุดก็มีภาพนี้แล้ว แต่อยู่ที่ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ หรือตรวจร่างกายเฉยๆ อยากรู้สุขภาพตัวเองมีปัญหาหรือเปล่าก็น่าคิดเหมือนกันนะ หรือว่าตรวจร่างกายเพื่อจุดประสงค์อื่นนะครับ มานิวคาสเซิลหรือเปล่า <laughs> โอเคนะฮะก็จบแล้วนะ วันนี้ข่าวมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นานๆนานๆทีจะเห็นข่าวนิวคาสเซิลข่าวน้อยเหมือนวันนี้นะ เอาแบบช่วงตลาดซื้อขายเนี่ย โอเคนะครับ ก็จบแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ